2 นาทีจับเวลาไอรอนแมน รู้จักไหม ไอรอนแมนต้องใส่เกราะหรือใส่เฟือก
ใส่ชุดประกอบ แล้วก็ตอนยิงแล้วมันก็กันได้
เขาเรียกว่าชุดอะไรลูก
เขาเรียกชุดอะไรลูก
ชุดประกอบ
ประกอบ มันเป็นเกราะหรือเฟือกลูก
ประกอบ
เป็นชุดปลากรอบ ไว้กินกับข้าวต้มนะฮะ เอ้า เกราะหรือเฟือก
เกราะ
เกราะนะคำตอบถูกครับ อธิบายถูกแล้ว แล้วคนอกหักต้องใส่เกราะหรือใส่เฟือก
เฟือกที่เป็นหลังปลอม
ผิดครับโอ้เอาลงมา จริงๆแล้วอกหัก ไม่ต้องใส่ทั้งเกราะทั้งเฟือก
โตเต้เคยอกหักไหมลูก
ไม่เคย
เค
นี
ยไม่เคยไง
่ไม่เคยต้องถามรีวายรีวายอกหักเป็นไงลูก
คนเศร้าๆเหมือนโดนแฟนทิ้งไปค่ะ
ดูผู้เชี่ยวชาญ
ขนาดพูดยังเศร้าเลย
ยังเศร้าเลยอ่ะ
โอ้โหอะ
อกหักอยู่มั้ง
ตัวเต๋ไม่เคยไงตัวเต๋ไม่เคย
เอาต่อนะต่อนะ ต่อไป รองเท้าสึกแสดงว่าเอารองเท้าไปทำอะไรมาเยอะ
เดิน
เฮ้ย ถูกครับเอ้ย สามแล้วนะสามแล้ว มินเนี่ยนรู้จักไหม มินเนี่ยนตัวสีอะไร
เหลือง
ถูกต้องครับ มินเนี่ยนชอบกินอะไร
กล้วย
ฮะ
กล้วย
ถูกครับเฮ้ยเอาแล้ว เอานะมาดีนะมินเนี่ยนตัวเมียเรียกว่ามินเนี่ยนหรือมินนี่
มินนี่
ฮะ
มินนี่
ตัวเมียนะ ตอบ
ผิด
ผิดครับ มินเนี่ยนไม่มีตัวเมีย ไม่เป็นไรเอ้า ลูกโป่งเกิดจากพ่อโป่งหรือแม่โป่งโอ้ย